เลี้ยงนกกระจอกเทศหลังเกษียณอายุราชการ พยาบาลเกษียณวัย หกสิบเอ็ด ปี เลี้ยงนกกระจอกเทศ ขายไข่ใบละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ลูกนกอายุ สอง เดือนตัวละ หกพัน บาท แต่ละปีนะคะได้ลูกนกกระจอกเทศพร้อมขายกว่า สามสิบ ตัว สร้างรายได้ สาม เดือนแสนกว่าบาท นางสาวประจวบ สิงห์เกิด อายุ หกสิบเอ็ด ปีนะคะ อดีตพยาบาลเกษียณอายุราชการ ใช้พื้นที่ว่างข้างบ้านนะคะ เนื้อที่ประมาณ สอง ไร่ เลี้ยงนกกระจอกเทศจำนวน เก้า ตัว เป็นตัวผู้ สี่ ตัวและตัวเมีย ห้า ตัวนะคะ ซึ่งนกกระจอกเทศอายุประมาณ หนึ่ง ปีครึ่ง ก็เริ่มออกไข่ ทำให้แต่ละเดือนนะคะ จะได้ไข่นกกระจอกเทศประมาณ สิบห้า ฟอง หรือปีละกว่า หนึ่งร้อย ฟอง โดยจะขายไข่ที่ไม่มีเชื้อนะคะ หรือไม่สามารถฟักออกเป็นตัว ฟองละ สองร้อย บาท ส่วนไข่ที่มีเชื้อนะคะ จะฟักออกเป็นตัว ขายฟองละ สามร้อย บาท แต่หากเกษตรกรฟักออกเป็นตัว จะต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบสอง วัน หรือ หก สัปดาห์นะคะ ก็จะได้ลูกนกกระจอกเทศ และเลี้ยงต่อไปอีก สอง เดือน ก็จะขายได้ในราคาตัวละ หกพัน บาท โดยปีที่ผ่านมานะคะ สามารถขายลูกนกกระจอกเทศได้จำนวน ยี่สิบสาม ตัว สร้างรายได้กว่า หนึ่งแสนสามหมื่น บาท และในปีนี้นะคะ หลังจากเกษียณเต็มตัวแล้ว ทำให้มีเวลาว่างมากขึ้น เกษตรกรจึงตั้งใจที่จะเพาะฟักลูกนกกระจอกเทศให้ได้มากกว่าปีที่แล้ว เพราะมีลูกค้าจากหลายจังหวัดสั่งจองเข้ามาข้ามปีเลยนะคะ เนื่องจากมีราคาขายถูกกว่าที่อื่น และนกก็แข็งแรงทนทานต่อโรค โดยในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้านี้นะคะ เป็นช่วงที่แม่นกออกไข่ได้ดีกว่าช่วงหน้าฝน และปีนี้นะคะคาดว่าจะได้ลูกนกไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ตัว ส่วนไข่นกกระจอกเทศนะคะ ที่ไม่ฟักออกเป็นตัว สามารถนำไปทำอาหารได้หลายเมนู เช่นเดียวกับไข่เป็ด ไข่ไก่ ที่มีความมัน ความเหนียวนุ่มกว่า และมีโปรตีนสูงนะคะ จึงมีลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สำหรับไข่นกกระจอกเทศหนึ่งฟองนะคะ มีน้ำหนักกว่า หนึ่ง กิโลกรัม สามารถแบ่งทำอาหารได้หลายอย่าง โดยใช้วิธีเจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่แตกเป็นชิ้น ก่อนจะเทไข่แดงและไข่ขาวออกมา ส่วนเปลือกไข่นะคะ ที่ยังคงรูปสวยงาม เหมือนไข่ปกติ สามารถนำออกขายได้ใบละ แปดสิบ บาท มีนักเรียนนักศึกษานะคะ ซื้อไปทำงานศิลปะ จะขายให้ในราคาใบละ ห้าสิบ บาท โดย สาม เดือนที่ผ่านมานะคะ เกษตรกรสามารถทำรายได้จากการขายไข่และเปลือกไข่และลูกนกมาแล้วกว่า หนึ่งแสน บาท และทราบว่ามีเกษตรกรเจ้าของรีสอร์ท ร้านอาหาร คาเฟ่ สวนสัตว์ และแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ต่างเดินทางมาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง นกกระจอกเทศนะคะ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย กินหญ้าเนเปียที่ปลูกเองข้างบ้านนะคะ เอามาบดผสมกับอาหารไก่ไข่ วันละ สอง มื้อนะคะ เช้าและเย็น หรือให้กินหยวกกล้วยนะคะ และผักปลอดสารต่างๆ นกกระจอกเทศนะคะ จะมีอายุยืนตั้งแต่ ห้าสิบ ปีไปจนถึง หกสิบ ปีเลยทีเดียว ส่วนเนื้อนกกระจอกเทศนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีขาย เพราะยังต้องเร่งผลิตลูกนกให้ทันต่อความต้องการของลูกค้า ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะคะ
ขายตัวละเท่าไหร่คะ
ปีที่แล้วได้สามสิบกว่าตัวแต่มันตายไปบ้าง แล้วที่ขายอันได้ยี่สิบสามตัว ตัวละหกพันนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุสองเดือนค่ะ
และปีนี้
ปีนี้กะว่าจะให้ได้มากกว่าปีที่แล้ว เพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการเลี้ยงแล้ว เพราะปีที่แล้วมันตายไปด้วย
ลูกค้าที่สั่งซื้อลูกนกกระจอกเทศของเราเป็นลูกค้าที่ไหนคะ
ลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่ว่าเอาไปโชว์อะค่ะ แล้วพวกเลี้ยงสัตว์แปลกๆสัตว์สวยงาม ที่มีที่ภูเก็ตอะไรก็มาเอาด้วยค่ะ เป็นร้านอาหารประมาณนี้
มีสั่งจองล่วงหน้าไหมคะ
ช่วงนี้มีอยู่สามรายแล้วที่จองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าถ้าถ้ามีให้ติดต่อไปด้วย
ปีที่แล้วสร้างรายได้เท่าไหร่ได้คะ
ประมาณแสนกว่าบาทค่ะ
ถ้าใครสนใจจะมาศึกษาดูงานนี้ติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ไอ้ไอ้มาที่ที่ได้เลย ตามเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า สี่ค่ะ
กินนะคะนะคะ ไข่นกที่เขาเอาไปกินนะคะ สามารถทำเป็นอาหารอะไรได้บ้างคะ
ทำได้ทุกอย่างเหมือนไก่ไก่เลยนะ
รสชาติเขาเป็นไงคะ
เนื้อมันจะอะไรอะ ไม่ไม่นิ่มเหมือนไก่ไข่นะคะแต่ว่ามันก็มันมีความมันกว่า
ถ้าไม่มีเชื้อเอาไปทำอาหารนี่เราขายใบเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าเราฟักแล้วมันไม่มีเชื้อพอสองสัปดาห์เราจะเอาเอาออกมาส่องดู ว่ามันไม่มีเชื้อเราขายสองร้อยบาทให้ ช่วยเอาไปกินเอาไปทำอาหารนั่นแหละ
เปลือกไข่ขายไงคะ
เปลือกไข่ปกติแล้วถ้าเราทำให้มันเจาะรูเล็กแล้วก็ขายแปดสิบบาทแต่ว่าถ้าเด็ก เด็กนักเรียนมาขอซื้อไประบายสีหรือวาดภาพอะไรขายห้าสิบบาทค่ะ นกนี่มันมันไม่ได้ไข่ทุกเดือนนะคะ มันเป็นช่วงช่วงช่วงเนี้ยช่วงฤดูแล้งเนี่ยมันจะเริ่มไข่เนี่ยเดือนพฤษเดือนธันวาเริ่มไข่เดือนธันวาเนี่ย แต่มันไข่เป็นช่วงถึงเดือนเมษาพฤษภามันก็ไข่ตลอด แต่มันจะไข่วันเว้นวันนะ
ปีหนึ่งจะได้ไข่ประมาณกี่ฟองคะ
ร้อยกว่าฟองแต่ว่ามันมันรวมหลายตัวนะคะ